สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดคลิป ในหัวข้อเรื่องพยายามซ่อมคาร์บูเรเตอร์ เอ ที วี จีน อี พี ศูนย์สอง ต่อจาก อี พี ศูนย์หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เพื่อความสืบเนื่องสำหรับท่านที่ต้องการที่จะ รู้ว่าลุงอยากทำอะไร ได้ผลขนาดไหนก็ กรุณา ไปดูในคลิป หัวข้อเรื่องนี้นะครับ อี พี ศูนย์หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ตอนนี้ลุงจะมาพูดต่อนะครับ หลังจากที่ลุงได้ ติดตั้งตัวคาร์บูเรเตอร์นี้ เข้าไปสู่สภาพเดิมของ เอ ที วี จีนเรียบร้อยแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูเครื่องติดได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะเร่งเครื่องได้นะครับ เพราะว่ามันเกิดอาการรั่วเร่งแล้วมันดับ ก็เลยมาดูที่จุดนี้นะจุดนี้เป็นรอยต่อระหว่างถังน้ำมันเนี่ยกับตัวส่วนบนของ port ต่างๆของคาร์บูเรเตอร์นะครับ อพอรื้อออกมาปั๊บเนี่ยประเก็นประเก็นกระดาษบางๆมันก็ฉีกขาด ประกอบเข้าไปใหม่แล้วก็รั่ว ก็ไม่สามารถที่จะเร่งเครื่องได้นะครับน้ำมันจะท่วมน้ำมันจะซึมออกมาทางด้านเนี้ยเป็นรอยต่อเนี่ยนะครับ ตลอดเวลา น้ำมันรั่วก็คือว่าสูญญากาศภายในระบบคอมพิวเตอร์นี่ก็ไม่ไม่ทำงานนะครับ ก็เลย พยายามไปหาซื้อ ประเก็นเหลว ที่ อุดรธานีแต่ไม่รู้จักร้านร้านขายอะไหล่รถเนี่ยไม่มีประเก็นเหลวขายเออแปลกดี เออก็เลยต้องเอามาซ่อมที่เอ่อ ที่ที่นนทบุรีเอามาซ่อมที่นนทบุรีนะที่บ้านนะที่บ้านนนทบุรีมีประเก็นเหลวอยู่ตอนนี้ก็ทาประเก็นเหลวไปเรียบร้อยแล้วประเก็นเหลวที่ใช้นี่คือตัวนี้นะครับเป็น ไฮ ไฮบริด ซิลิโคน sealant adhesive sealant คือเป็นทั้งกาวแล้วก็ทั้งซิลิโคนในตัวก็จะแห้งช้าหน่อยใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงถึงจะแห้งแล้วก็ใช้งานได้นะครับแต่เวลาแห้งแล้วก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นกาว ผนึกแน่นภายในตัวเวลาทาเนี่ยก็อย่าทาหนานะครับ ทาหนานี่ดึงไม่ออกนะ ต้องใช้คัตเตอร์กรีดออกเลยทีเดียวลุงก็ต้องทาบางๆนะเนี่ยลุงทาบางๆนะครับแล้วประกอบกับกันไปแล้วก็หวังว่าน่าจะใช้ได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ อี พี ศูนย์สอง หัวข้อเดียวกันเนี้ยนะครับ คือพยายามที่จะ ซ่อมคาร์บูเรเตอร์ เอ ที วี จีน อี พี ศูนย์สอง เนี่ยแหละ หวังว่าจะใช้ได้นะแต่ถ้ามันใช้ไม่ได้อีกทีก็ต้องไปหาช่างอาชีพแล้วล่ะ ตอนนี้ ยังไม่ได้ไปหาช่างอาชีพเพราะว่า คนแก่เนาะมันไม่มีอะไรจะทำมันก็ลื้อ ทำทำไปทั่วนะครับอะไรที่มันทำได้ก็ทำดีกว่าอยู่ว่างๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ทีนี้อีกตำแหน่งหนึ่งที่สับสนกันนะเพราะไม่มีเครื่องหมายบอก นะครับ ตรงข้างบนเนี่ยจะเป็นวาล์วเข็มเนี่ยตำแหน่งวาล์วเข็มดินสอสีดำชี้เข้ามามาต่อที่จุดนี้เป็นคันเร่ง เมื่อเราเร่งเครื่องแล้วเนี่ย ไอ้วาล์วเข็มเนี่ยถูกยกขึ้น จากแรงบิดของคันเร่งใช่ไหมครับ Opening port ก็จะเปิดมากขึ้นน้ำมันก็จะเข้าสู่คาร์บูเรเตอร์มากขึ้นเออ เออน้ำมันก็จะเข้าสู่กระบอกสูบมากมากขึ้นผสมกับอากาศที่มาจากด้าน intake เนี่ยนะด้านอากาศเข้าเครื่องยนต์ก็จะหมุนรอบเร็วขึ้นได้สัดส่วนผสมระหว่างเชื้อเพลิงอากาศที่คงที่หรือค่อนข้างจะคงที่นะครับ อ่า อ่า ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งโช้ค แล้วไม่โช้คนะถ้าเป็นตำแหน่งลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยในลักษณะที่มัน เป็นในแนวทางราบ ขนานกับตัวดินสอสีฟ้าเนี่ยดินสอสีฟ้านี่คือด้านที่ intake port นะครับด้านที่เข้าไปสู่ กระบอกสูบตัวนี้นะเออถ้าก้านลิ้นปีกผีเสื้อมันขนานในแนวราบเนี่ยนะแสดงว่าปีกผีเสื้อเปิดเต็มที่อยู่ในสภาวะการใช้งานตามปกติ นะครับ แต่ถ้าหากว่า ก้านผีเสื้อถูกดึงขึ้น ไปในแนวดินสอสีดำโช้คจะปิด อันนี้ใช้ในกรณีที่ cold start หรือไม่ก็อากาศเย็นนะครับสตาร์ทครั้งแรกๆนะ น้ำมันยังไม่มีในคาร์บูเรเตอร์ว่างั้นเถอะแล้วก็ เพื่อจะดึงน้ำมันให้เข้าสู่กระป๋องน้ำมันข้างล่างแล้วก็ตัว port ต่างๆของคาร์บูเรเตอร์จะเร็วขึ้นก็เลยต้องใช้โช้คในเวลาที่อากาศหนาวเย็นก็จีนเนี่ย เขาจะมีสัญลักษณ์ของโช้คไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่าตำแหน่งโช้คเนี่ย เรา เขาไม่มีบอกเอาไว้นะว่าอะไรเป็นโช้คอะไรอะไรที่เปิด open เต็มที่นะ หรือลุงหรือมีอาจจะลุงอาจจะมองไม่เห็นก็ได้แต่ลุงมองไม่เห็นจริงๆว่าเขาไม่มีนะ ก็เลยต้องมาบอกไว้ตรงนี้กันลืมบางทีลุงก็เอาคลิปนี้มาดูเองนะเพราะคนแก่ทำอะไรแล้วมันขี้ลืมนะครับ ก็ เอาไว้ดูเองด้วยนะครับได้ประโยชน์ ก็คิดว่าจะนำตัวเนี้ยตัวนี้ทดสอบแล้วล่ะครั้งแรกตอนที่มันรั่วตรงนี้ตำแหน่งที่เป็นกระป๋องน้ำมันกับตัว เรือนของตัวคาร์บูเรเตอร์เนี่ย ทดสอบแล้วก็ติดติดเครื่องได้แล้วนะครับติดเครื่องง่ายๆได้นะครับสตาร์ทครั้งสองครั้งก็ติดแล้ว นะครับแต่ปัญหาคือมันเร่งแล้วมันดับเพราะมันรั่วเท่านั้นเองหวังว่าซ่อมแล้วมันจะดีขึ้นนะแต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าลุงเป็นช่างสมัครเล่นหรือ ดี ไอ วาย คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังบ้างอย่างน้อยก็ คนแก่ๆนะที่ไม่รู้จะทำอะไรทำก็หา โต๊ะทำงานแกเป็นที่ทำงานเวิร์กช็อปเล็กๆนะ แก้เซ็งไปวันๆหนึ่งเท่านั้นแหละนะครับ สวัสดีครับ